สวัสดีค่ะ มิน พีชญาล่าสุดโรคกำเริบขอให้ญาติเอายามาให้ ทนายเผยนางเอกสาวมิน พีชญาล่าสุดโรคกำเริบ ขอให้ญาตินำยามาให้แล้ว แม้ยังปรับตัวไม่ได้แต่กำลังใจดี วันที่ 18 ตุลาคม 2567 คืบหน้าล่าสุดบอสมิน พีชญา นางเอกสาวโรคกำเริบ หลังถูกส่งตัวเข้าเรือนจำจากคดีเดอะไอคอนกรุ๊ป ทนายเผยเป็นโรคประจำตัวที่เป็นมานานแล้ว ติดต่อขอญาตินำยามาให้นางเอกสาวยังเครียดแต่กำลังใจดี เชื่อว่าตนไม่ได้ทำอะไรผิด โดยนายชูชาติกันภัยทนายความของมิน พีชญาเปิดเผยว่าได้พูดคุยกับมิน พีชญาผ่านคอนเฟอเรนซ์ซึ่งนางเอกสาวยังปรับตัวไม่ได้ ตอนนี้กำลังใจดีเพราะยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรผิด ตอนนี้รับประทานอาหารได้น้อย ทนายเผยว่าตอนนี้มิน พีชญาปวดท้องโรคกระเพาะ เป็นโรคที่เป็นมานานแล้ว ตอนนี้ยังกินข้าวได้น้อย แต่เบื้องต้นได้ติดต่อให้ญาตินำยามาให้แล้ว ตอนนี้นางเอกสาวได้เปลี่ยนเป็นชุดนักโทษแล้ว โดยเมื่อวานนี้ 17 ตุลาคม 2567 ทนายความได้ยื่นหลักทรัพย์ 2 ล้านบาทเพื่อขอประกันตัวแต่ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวเนื่องจากคดีมีมูลค่าความเสียหายจำนวนมาก ทั้งนี้กรมราชทัณฑ์เผยว่าจากการดูกล้องวงจรปิดมิน พีชญา ซึ่งถูกขังรวมกับผู้ต้องหาหญิงรายอื่นที่ทัณฑสถานหญิงกลาง มีพูดคุยกับผู้ต้องหาหญิงรายอื่นบ้างเล็กน้อย ขอบคุณทีนิวค่ะ